สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ พบกับความอร่อยอร่อยและการสรรหาร้านอาหารต่างๆ และก็เมนูต่างๆ มาให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมและถ้าหากว่าใครขี้เหงานะคะ มานั่งทานข้าวด้วยกันได้นะคะ เปิด YouTube ไปแล้วก็มาทานของอร่อยมื้ออาหารของเราด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูชาติไหนประเทศไหนภาคไหนนะคะทั้งในประเทศไทยและประเทศอื่นๆ ก็สามารถมาทานด้วยกันได้นะคะ วันนี้จริงๆแล้วหนิงตั้งใจว่าจะทำสุกี้นะคะ กินแบบต้มนะคะ แล้วด้วยความที่เข้าใจผิดคิดไปเองก็เลย ดำดิ่งเดินดิ่งไปซื้อหมูที่เขาชั่งกิโลขายที่แบบขายเป็นชุดละ189 บาทนะคะ ก็สั่งมา ในที่สุดก็ได้กินแบบนี้นะคะ มีทั้งต้มแล้วก็มีทั้งย่างด้วย วันนี้ก็เลยมาแบบสั้นๆนะคะ เอามาให้เพื่อนยั่วตอนดึกๆนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ทานมาทานด้วยกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ แล้วเราจะกลับมากินข้าวมื้ออร่อยด้วยกันจ้า บ๊ายบาย